สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อกี้เห็น คือยัง เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย โอ้ย เปิดไฟก่อน เมื่อกี้คือยัง ผู้ใดผู้ย่างอยู่หน้าบ้านครับผม ผู้ใดนอนอยู่ข้างนอก โอ้ย เดี๋ยวซอกจอบเบิ่งก่อน ได้ลุกขึ้นถ่ายคลิปหมาเห่า จอบเบิ่งก่อนพี่น้อง แต่ว่าเปิดไฟไว้แล้ว ย่างไปแล้วครับผม หมาเห่า ตี 1 24 หมาเห่า บักขาวเห่าแฮง คือยังผีบ้านี่ล่ะพี่น้อง สงสัยผีบ้า ย่างเลยไปแล้ว หมาเพิ่งเงียบไปเมื่อกี้ ตาหน่อยย้านกลับมาอีกนะ เมื่อกี้ตาหน่อยปิดไฟครับผม ย้านเพิ่นเห็นนะ ตาหน่อยจอบเบิ่งนะ หมาเห่าแฮง เดี๋ยวถ้าเพิ่นย่างกลับมาอีกพี่น้อง ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ก่อน เมื่อกี้หาโทรศัพท์บ่เห็น <laughs> ว่าสิเปิดไฟก็บ่กล้าเปิดแหม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามาในบ้านเฮาดอก ครับผม ย่างนำทางครับผม หมาเห่าแฮง อ่ะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ถ้าเพิ่นย่างกลับมาอีกเนาะพี่น้อง จอบก่อน ครับผม เช้าแล้ว หลังจากที่เมื่อคืน อู้ มีหมอกลงพร้อมพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนเนาะ ประมาณตี 1 กว่านี่แหละ ตี 1 ตี 1 ครึ่ง ก็มีบุคคลปริศนาลึกลับย่างมา ย่างนำทางมา หมาเห่าซั่นนี่ เพิ่นก็ย่างเลยไปทางพุ้นล่ะ จักสิมาแบบใด ผีบ้าหรือว่าคนพเนจรหรือแนวใดครับผม แต่ว่าช่วงนี้ผีบ้ามันก็หลาย มื้อวานมื้อก่อนตาหน่อยนั่งเล่นกับลุงใดช่วงหัวค่ำก็เห็นผีบ้าอยู่ แต่ว่ามื้อคืนนี่มาดึก ตี 1 กว่า ตาหน่อยก็ได้ยินเสียงหมาหอน ตาหน่อยก็เลยลุกขึ้นมา มาจอบเบิ่ง แต่ว่าก็บ่ได้เปิดไฟแหม คือจอบแหมพี่น้อง ถ้าเปิดไฟมันก็สิเหลียว ถ้าเหลียวเข้ามาข้างในบ้านมันก็สิเห็นว่าบ้าน เอ้า ก็เปิดไฟจั่งซี้แหม ก็เลยอยากจอบเบิ่ง แต่ว่าสิถ่ายคลิปไว้ก็ย้านเขาเห็นแสงแหม บัดนี้เพิ่นซอมเบิ่ง ซอมเบิ่ง แกย่างเลยไปครับผม แกย่างเลยบ้านไป แกก็บ่ได้แวะดอก แต่ว่าหมาเห่าสิมาดีมาร้ายเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าในยามวิกาล มันบ่แม่นยามสัญจร เพราะว่ามันตี 1 กว่าแล้วเนาะ สิไปหายามหนูยามหยังก็บ่น่าเกิน น่าสิมีไฟฉาย น่าสิมีแบตเตอรี่แหม ไว้คาดหัวแหม ถ้ามาหาอยากหากินนำท่งนำท่าเนาะ แม่นบ่ล่ะ ไต่หนู ไต่หนู ดักหนูดักหยังแหม แต่ว่านี่ก็บ่มีไฟ <laughs> บ่มีหยังแหม ย่างแบบพเนจรแหมพี่น้อง ถ้ามายามกลางเว็นเฮาก็บ่ได้หยังดอก แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาใน เพิ่นก็ย่างอยู่ในที่สาธารณะล่ะ แต่ว่าเฮาก็คอยระวัง คอยจอบเบิ่งว่า แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าบ้านเฮาอยู่นอกทุ่ง ถ้าในบ้านก็บ่เป็นหยังดอก อาจสิเป็นคน ว่าจั่งใด ผีบ้าก็ได้เนาะ เพราะว่าคนปกติตี 1 ตี 2 <laughs> บ่มีไผย่างเล่นดอกพี่น้อง <laughs> ย่างให้หมาเห่าเล่นบ่ หรือเพิ่นกลับมาจากฟังลำทางใดบ่ <laughs> คิดในแง่ดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาก็อยู่นอกทุ่ง เฮาก็ต้องป้องกันทรัพย์สิน ต้องเฝ้าระวังทรัพย์สินของเจ้าของให้ดีที่สุด บ่แม่นงัวหายค่อยล้อมคอกเนาะ เพราะว่าล้อรวบ อิหยังเกาะเขาเอิ้น รั้วรอบขอบชิดเฮาก็ยังบ่ทันดีปานใด เฮาก็ต้องเฝ้าระวังเจ้าของเอง ฮั้วประตูเฮาก็บ่ทันดีเนาะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังของเจ้าของ คอยรักษาของเจ้าของ คอยรักษาชีวิตทรัพย์สินของเจ้าของ ถึงเฮาอยู่นอกทุ่ง เฮาก็ต้องหูไวตาไว ขนาดเฮาเป็นคนในพื้นที่เด้เนาะ ถ้าคนนอกพื้นที่มาอยู่จั่งซี้ บ่ฮู้จักไผจั่งซี้ เพิ่นก็สิลำบากแหน่ แต่ว่าตาหน่อยก็เกิดบ้านนี้ อยู่บ้านนี้เนาะ มันก็ฮู้จักพี่ ฮู้จักน้อง ฮู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ส่ำกะคนพื้นที่นะพี่น้อง มันก็ผู้ใดแปลกหน้าคาดตามาจั่งซี้ก็ เฮาก็ฮู้แม่นบ่ล่ะ ก็คือว่าหั่นละเนาะ ทุกมื้อมันมาทุกรูปแบบ เฮาต้องหยังล่ะ เฮาต้องรักษาของเฮาให้ดีที่สุด รักษาครอบครัว รักษาลูก รักษาเมีย ป้องกัน ยามวิกาล ถ้าเขามาในพื้นที่เฮาก็ เฮาสามารถขับไล่ ถ้าเฮาตื่นมา เฮาเฝ้าระวังจั่งซี้ เฮาเห็นเฮาก็ แม่นบ่ล่ะ ป้องกันได้ สมัยนี้มันมาทุกรูปแบบพี่น้อง ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ เมื่อคืน <laughs> ตกใจนะ ตกใจเลย โอ้ หมาเห่าอิหยังวะ เลยแอบส่องเบิ่ง ห้วย ว่าคนตัวนี้ ว่าสิเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้ บัดนี้เพิ่น เอ้ย คิดไปคิดมา ถ้ามันเห็นแสงนั่นเด้ ว่าซั่น มันสิว่าถ่ายกูอิหยัง กูคือย่างอยู่ทางสาธารณะพุ้น แม่นบ่ล่ะ เปิดไฟก็เปิดไฟหน้าบ้านไว้อยู่ครับผม แต่ว่าถ้าเฮาเปิดไฟนี่ ก็เลยอยู่แบบเงียบๆ หั้นนะ สักพักหนึ่งบักขาวก็เห่าเห่าซั่นเนี่ย สักพักหนึ่งเพิ่นย่างไปเว้ย ย่างเลยไปเลย แต่ว่าเพิ่นหยุดให้บักขาวเห่าอยู่ อยู่หนทางพู้นล่ะครับ จักพายถุงหยังมาบ่ลงตุงตัง <laughs> ย้านแม่นคนเสียสติอยู่เนาะ ถ้าคนมาหาอยากหากิน เขาเจ้าก็ต้องมีไฟมีหยังเนาะพี่น้อง อันนี้มาแบบมืดๆ แหม ย่างบ่ลงโคงเคงมา จักพายอิหยังมา สิมาดีมาร้ายเฮาก็บ่ฮู้ดอก ลางเทื่อก็แกล้งบ้ามาหาลักของก็มีเด้ แม่นบ่ พวกเจ้าว่า อ่ะ เนาะ ก็มาบอกข่าวเล่าแจ้งพี่น้องนั่นแหละ เฝ้าระวังเอาครับผม รอบรั้วกวด รอบรั้วประตูประเตอเจ้าของก็ยังบ่ดี เฮาก็เนาะ ป้องกันเอา ต้องมีคนอยู่บ้าน ยามกลางเว็นก็ต้องมีคนอยู่บ้าน เฝ้าบ้านคนหนึ่ง อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ